เพราะเธอนั้นคือทุกสิ่งในชีวิตที่ฉันมี ของมีค่าใดไม่อาจแทนค่าเทียมเท่าสิ่งนี้ ความรักสร้างเธอ มอบเธอให้ฉันคุ้มครองตลอดไป เจ้าคือดาวดวงน้อยของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี แม้ยามร้องไห้คอยปลอบยามเหน็บหนาวให้ผ้าห่ม เห็นเธอนั้นมีความสุขลำบากตายก็ทนไว้ เป็นสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันสิ้นลงแม้วันตาย เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดิน ข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี ไม่มีรักครั้งไหน รักมากแค่ไหนยิ่งใหญ่เกิน ที่ให้เธอ เหนื่อยแค่ไหนไม่ท้อ ทนได้เสมอขอให้เธอ มีความสุข ให้เจ้าเดินต่อไป ไม่น้อยหน้าใครใคร ไม่มีรักครั้งไหน รักมากแค่ไหนยิ่งใหญ่เกิน ที่ให้เธอ เหนื่อยแค่ไหน ไม่ท้อ ทนได้เสมอขอให้เธอ มีความสุข ให้เจ้าเดินต่อไป ไม่น้อยหน้าใครใคร เจ้าคือดาวดวงน้อยของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี แม้รู้ว่าในสักวันหนึ่ง ต้องมีใครสักคน รักเธอ ขอให้เขาเป็นคนดีไม่ทำให้เธอเสียใจ รักเธอ อย่างที่ฉันรักเธอ
ความรักที่แตกต่าง ครั้งหนึ่งในช่วงปฏิบัติธรรมวัยรุ่น ท่านอาจารย์สอนเรื่องบุญคุณของพ่อแม่ ท่านว่าลูกมักจะประมาทในเรื่องนี้ โดยเฉพาะเด็กที่ไปเติบโตที่เมืองนอก ท่านเล่าถึงพ่อและลูกชายคู่หนึ่ง ลูกชายเป็นนักเรียนนอก เพิ่งเรียนจบกลับมาหมาดๆ เต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจในตัวเอง พ่ออยากจะเตือนลูกในเรื่องนี้ กำลังหาอุบายว่าจะพูดอย่างไรดี พอดีไปเจอสมุดบันทึกเก่าจึงเกิดไอเดียขึ้น วันหนึ่งขณะที่ทั้งพ่อและลูกนั่งอยู่ด้วยกันในสวนหลังบ้าน มีนกบินมาเกาะที่ต้นไม้ พ่อจึงบอกว่าลูก นั่นมันตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกชายตอบ สาริกาครับพ่อ สักพักต่อมาพ่อก็ถามอีก เอ๊ะ ลูกว่านกตัวนั้นชื่ออะไรนะ ลูกชายก็ตอบว่า ก็สาริกาไงล่ะครับพ่อ ชักจะเริ่มหงุดหงิดแล้ว สักพักต่อมาอีกพ่อก็ถามอีก อะไรกากานะลูก ลูกชายตอบอีกว่าโอ้ยพ่อ ทำไมต้องถามซ้ำซากนักหนา ทำไมต้องถามซ้ำถามซากด้วย นี่พ่อแก่ขนาดนั้นแล้วหรือนี่ครับ ชักโมโหแล้วนะ สักพักต่อมา พ่อก็บอกอีก เอ๊ะลูก ลูกชายคิดในใจว่าทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็สะบัดก้นลุกออกไปเลย เมื่อพ่อสังเกตว่า ลูกอารมณ์เย็นลงแล้ว จึงเดินเข้าไปหาและยื่นสมุดบันทึกเก่าแก่อายุกว่ายี่สิบปีให้ลูกอ่าน มันเป็นสมุดบันทึกที่พ่อบันทึกไว้ในตอนหนึ่งว่า วันนี้ ผมนั่งเล่นอยู่กับลูกชายที่สวนหลังบ้าน มีนกตัวหนึ่งมาเกาะที่กิ่งไม้ ลูกถามว่ามันชื่ออะไรตั้งยี่สิบห้าครั้ง ผมรู้สึกแปลกใจตัวเองมากว่า ปกติผมซึ่งเป็นคนใจร้อนขี้รำคาญ ลูกถามผมถึงยี่สิบห้าครั้ง แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญเลย ผมกลับรู้สึกมีความสุขที่ได้ตอบคำถามแก่ลูก แม้จะต้องตอบซ้ำแล้วซ้ำอีก ผมก็ยังยินดีที่จะตอบ เมื่อลูกได้อ่านจบ พ่อจึงพูดกับลูกว่า นี่แหละ คือความแตกต่างระหว่างความรักของพ่อต่อลูก และความรักของลูกต่อพ่อ ลูกถามอะไรซ้ำๆซากๆถึง ยี่สิบสามสิบครั้ง พ่อก็ยินดีจะตอบไม่คิดรำคาญ แต่พ่อถามลูกแค่ สี่ถึงห้า ครั้งเท่านั้น ลูกกลับโมโห มันต่างกันจริงๆนะ ท่านอาจารย์เทศต่อว่า พ่อแม่เราแก่แล้วอาจจะกลับเหมือนเด็กอีกครั้ง อาจจะถามอะไรซ้ำๆซากๆเหมือนเด็กที่กำลังเรียนรู้ ถามแล้วก็ลืมต้องถามบ่อยๆคำถามซ้ำซากของเด็ก เราอดทนฟังและเห็นว่าน่าเอ็นดู แต่คำถามซ้ำซากของคนแก่ เรากลับมีความคิดว่าน่ารำคาญ
ดังดวงใจพอแตกสลายเมื่อต้องจากเจ้าไปทำงานพอจำใจ ไปที่แห่งนั้น เพื่อทำงานหาเลี้ยงครอบครัวค่ำคืนนี้เจ้าหนาวไหมลูกจ้า ให้รู้ว่าพ่อห่วงใย อีกไม่นานพ่อจะกลับไป ก็เจ้าดวงใจพร้อมตุ๊กตา โอ้ลูกจ้าน้ำตาพอไหลหลั่งริน สองแก้ว เจ้านั้นดังดอกไม้แรกแย้มต้องการพ่อคอยดูแล อยากรีบกลับไปห่วงใยหนักหนาแต่ว่าเวลาไม่มี ค่ำคืนนี้นั่งมองดวงดาวพอคิดถึงเจ้าสุดใจ กล่อมเป็นเพลงฝากสายลมไป ให้เจ้านอนหลับฝันดี น่าลูกจ้า ค่ำคืนนี้เจ้าหนาวไหมลูกจ้าให้รู้ว่าพ่อห่วงใย อีกไม่นานพ่อจะกลับไป ก็เจ้าดวงใจพร้อมตุ๊กตาโอ้ลูกจ้าน้ำตาพอไหลหลั่งริน สองแก้ว เจ้านั้นดังดอกไม้แรกแย้มต้องการพ่อคอยดูแล อยากรีบกลับไปห่วงใยหนักหนาแต่ว่าเวลาไม่มี ค่ำคืนนี้นั่งมองดวงดาวพอคิดถึงเจ้าสุดใจ กล่อมเป็นเพลงฝากสายลมไป ให้เจ้านอนหลับฝันดี น่าลูกจ้า
อิสระของลูกทุกข์ของใคร เมื่อท่านอาจารย์เล่าเรื่องความรักที่แตกต่าง ท่านได้เล่าต่อว่า ท่านเองก็ซาบซึ้งในเรื่องนี้ด้วยประสบการณ์ตรงของท่านเอง ท่านว่าฝรั่งไม่รู้จักคำว่า บุญคุณของพ่อแม่ ท่านเกิดความซาบซึ้งในเรื่องนี้ เมื่อท่านได้ไปปฏิบัติธรรมภาวนาที่อินเดีย เมื่อเป็นวัยรุ่น ท่านไม่ค่อยจะสนใจความรู้สึกของพ่อแม่สักเท่าไหร่นัก ท่านชอบความเป็นอิสระ เมื่ออยู่กับครอบครัว ท่านรู้สึกอึดอัดมาก จนอยากจะหนีไปอยู่คนเดียว ตอนท่านอายุ สิบหก ปี ท่านต้องการจะไปเที่ยวอิตาลีกับเพื่อน ซึ่งโยมพ่อของท่านก็อนุญาตให้ไปได้ แต่มีเงื่อนไขว่า ท่านต้องตัดผมเสียก่อน เพราะตอนนั้น ผมท่านยาวดูไม่เรียบร้อย แต่ท่านก็ไม่ยินยอม เพราะท่านคิดว่า ไม่ยุติธรรม ก็ผมเป็นของของท่าน ไม่ใช่ของโยมพ่อ พ่อและแม่จึงไม่มีสิทธิ์จะมาบังคับให้ท่านตัดผม แล้วท่านก็รู้ใจของโยมพ่อท่านว่า เป็นคนมีระเบียบ พูดคำไหนคำนั้น ท่านจึงไม่ยอมเสียเวลาโต้เถียง แต่แอบวางแผนไว้เงียบๆ เมื่อถึงเวลาวันเดินทาง ท่านกระโดดหน้าต่างออกจากบ้านไป ตั้งแต่ตีสามกว่าๆ และทิ้งโน้ตไว้ว่าท่านไปอิตาลีแล้ว ท่านคิดว่าเมื่อกลับมาพ่อแม่คงโกรธ จนไล่ท่านออกจากบ้านแน่ ซึ่งท่านก็ว่าดี เพราะท่านจะได้ไปไหนมาไหนได้แบบสบายใจ แต่เมื่อท่านกลับมาบ้านจริงๆ โยมพ่อโยมแม่ก็ไม่ได้ไล่ท่านอย่างที่ท่านคาดคิดไว้ ท่านเลยอยู่บ้านต่อไปอีกปีหนึ่ง จนอายุ สิบเจ็ด ปี เรียนจบชั้น เอ เลเวล แล้ว หรือชั้นม หก แล้ว ท่านก็เดินทางไปแสวงหาประสบการณ์ชีวิต เรียนรู้เรื่องศาสนาที่ประเทศอินเดีย ซึ่งท่านอยากจะไปมานานแล้ว วันที่ท่านออกเดินทางไปอินเดีย โยมพ่อมาส่งท่านขึ้นรถไฟ และบอกท่านว่า อย่าลืมเขียนจดหมายถึงแม่นะ ท่านอาจารย์เล่าว่าภายหลังเมื่อท่านย้อนกลับไปพิจารณาเหตุการณ์ที่ผ่านมา ท่านรู้สึกประทับใจโยมพ่อมาก ที่นอกจากจะไม่แสดงความรู้สึกให้ท่านรู้สึกอึดอัดแล้ว ยังไม่ยอมขอให้ท่านเขียนจดหมายถึงตัวโยมพ่อเองด้วย แต่ขอให้เขียนจดหมายถึงโยมแม่ท่าน ท่านอาจารย์จากบ้านไป ด้วยความรู้สึกเป็นอิสระ มีความสุขที่สุด และไม่เคยคิดถึงบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในขณะที่โยมแม่ของท่านได้มาเปิดเผยความในใจให้ท่านทราบ หลังจากเวลาผ่านไป ยี่สิบ ปีกว่าๆ วันที่ลูกเดินทางไปอินเดีย เป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตของแม่เลย และคงจะเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตของพ่อด้วย นี่แหละคือความรักที่แตกต่างกัน
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กลามะระกอที่พ่อนั้นหวานอยากปลูกไม่นานลูกโตนาดู กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้หนูแกล้งหลับไปสงสารแม่จัง ส่วนน้องหญิงยิงยามเย็นยามอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาขี่หลังของพ่อคนเดียว กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พ่ออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดี่ยว ขอปลาคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวปกป้องและเลี้ยวร่ำรวยกลับมา กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูชอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูชอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับ
เพราะว่ามันสูงเนาะใครจะไปร้องถึงอ่ะ